จากอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คณะเราจะเดินทางต่อนะคะ ไปดอนสักค่ะ
Minute Beach นะคะ ก็สวยไง ไอ้หนู ก็เขาจัดให้ทางนี้สวย เออ ที่นี่ใกล้ๆกับดอนสักนะคะ มีที่พัก2ห้องค่ะ
อืมใช่ไม่
ใช่
แล้ว
เคย
เรา
อยู่ดีๆ
มีนะใน
มาทานกาแฟ
มาถ่ายรูป
ประวัติศาสตร์อ่ะ
ที่นี่
กับฉันน่ะเดี๋ยวแกดูเขาจะขำมากเลยอ่ะมีแบบ
เออ เออ
ถ่ายรูปให้อ่ะมีไหนเรียกด้วยอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวจะไป ร้าน Minute คาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีมาก ทะเล นั่งลง
มันจะอ้วนนั่งลง
นั่งลง นั่งลง เอาไทย เอาไทย
ห่วงห่วงเหมือนเข้าใกล้
เอาไทย เอาไทย ไม่พูดเลย
เอาไทย เอาไทยบอกว่าอะไร
นั่งลง นั่งลง
ลง
เออแล้วเอาไทยล่ะ พูดเอาไทยกับนั่งลง นั่งลง เอาไทย เอาไทย Minute Beach นะคะ ที่ดอนสักนะคะ สุราษฎร์ธานี ออกจากสุราษฎร์มาประมาณ 30 นาทีค่ะ Minute Beach อันนี้เค้กที่นี่นะคะ อร่อยนะคะ ชิมมาแล้วค่ะ
ธรรมดา
เรากำลังจะข้ามสะพาน ศรีสุราษฎร์นะคะ ข้ามแม่น้ำตาปีค่ะ นี่ค่ะแม่น้ำตาปีค่ะ โอ้
คณะเราจะเดินทางไป วัดชยาอำเภอชยาต่อค่ะ ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ